อันนี้สั่งเต็นท์มาจากลาซาด้า โอ้ย ช้อปปี้ สั่งมาจากช้อปปี้ เว้าผิด สั่งมาจากช้อปปี้ เบิ่งเลยนี่ สติกเกอร์ช้อปปี้ เบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ ช้อปปี้ สั่งมาจากช้อปปี้ เพราะว่าผมสั่งในลาซาด้า ลาซาด้ามันหลอก มันหลอกอันนั้น เขาเอิ้นมันหลอกอิหยัง หลอกส่งมาจากผ้าใบ นี่ผมสั่งใหม่ ไอ้นัดไปแล้วนี่
มันไปไหน ขอรีวิวก่อน
อยู่บ่
ขอรีวิวก่อน มาอยู่
หัวอีตา นี่ โอ้ โอ้ย บ่แม่นสีน้ำเงินวะ
สีหยัง
สีน้ำเงินหน่อยๆ นึง
เออ นั่นแหละ บ่เป็นหยัง
ของเขามันสีน้ำเงินนั่นน่ะเนาะ เนี่ย เขาส่งมาแบบนี้ เขาสิ
เดี๋ยว
เนี่ย
เออ เนี่ย
เนี่ย เขาส่งมาแบบนี้ เนี่ย มันจังแม่นเนี่ย เออ ดูข้างในผ้าดู โอ้ แต่ว่าเป็นผ้าบางหน่อยนึงว่ะ เป็นว่าโอเค บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเราจะได้ขนขึ้นง่ายๆ
เต็นท์หนักซ้ำอันนั้นดู
อันนี้ บัดนี้ อันนี้
ยกขึ้นซื่อ
ๆ โอ้ย หนักแท้โอ้ หนักกว่า
โอ๊ต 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 ช่วยตาหน่อย โอเค โอ้ย เขามักไอ้เหล็กมันนี่น่ะ
หนักกว่าของเฮาวะ
ตาเพชรจังดีเห็นบ่น่ะ
ของเฮาจังได๋มาเบาหว่อง
ตาเพชร
แม่นบ่
เออ ตาเพชร
มักหนักของเฮา คิดเบิ่ง พี่คิดเบิ่ง พี่ยกขึ้นรถคนเดียวน่ะ เห็นบ่ อันนี้ยกบ่ได้นี่
หนัก เขาเห็นเพิ่นลากลงมาแล้วหนักเขาจ้ะ
เดี๋ยวไปกางเต็นท์เอาผ้าใบใส่ไว้เลยเนาะ
เออ
เพราะว่าเขาจะได้ใส่ โอ้ย พี่น้องจำที่เบาคืออันนั้น
เออ
หน้าเหมือนตัวอ้วนอะไร
หน้าไม่เหมือนแม่เลย
โอเค
ไป
กางเลยนี่
กางเลยแล้ว
ต้องถ่ายไหมนี่
เอาโทรศัพท์ตั้งข้างไว้ ตั้งไว้นี่ นี่ ก็มุ้งเกาะนั่น
เดี๋ยว แป๊บนึง
โอ้ อันนี้มันดีกว่าตัวนั้น มันมีตัวกดนี่ อันนั้นมันเป็นพลาสติก
ไอ้ที่เราซื้อมาเนี่ย ตัวนี้ตัวกดคือกัน
มันเป็นพลาสติก มันเป็นปกติ โอ้
อันเดียวกัน อ๋อ ไอ้ขาไปนะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เนี่ย แบบไอ้ของไอ้นั่นเลย ของไอ้โกบอลเฮาเลย เออ แบบเดียวกัน อันนี้เดี๋ยวหา นี่หัวจุมันนะ โอ้ย หัวจุ หัวจุมันจะเขา เอาตรงนี้คุ้ม
เออ
อันนี้เราอยู่นะ
เฮ้ย เป็นหยัง เป็นหยัง
บ่ได้หยัง
คือขยับไปผุนนี่มา
นี่แหละ เดี๋ยวเป็นนี้ เออ โอเค เอาเดี๋ยวนะ ให้ผมจับตรงกลางขึ้น
เออ มันบ่แม่นเด้อ นี่
เดี๋ยว
มันต้องหันหัวมุมใส่ไปอีกก็ได้
นี่เอาหัว เอาเพียว นี่พี่บ่ถึง
นี่ นี่
เดี๋ยว ได้แล้วอ่ะ ใส่เขาที่เขามุมยัง
เดี๋ยวค่อยจับใน
เดี๋ยวเอาทางพี่พูดอย่างทางขึ้น ขึ้นกัน เอาหัวมุมใส่เลยก็ได้อ้วน พูดถึงอ่ะ
โอ้ โอ้ จับมาซื่อๆ เดี๋ยวค่อยเอาใส่ เพราะว่ามันอันนี้
เดี๋ยว นี่อ้วน ใส่ได้เลย เอาหัวมุมใส่ได้เลย
ใส่ได้เลย แต่ว่ามันบ่ทันได้เกาะ เออ ยกก่อน
เออ พี่ยกเลยแบบ
หนึ่ง สอง
เออ เออ เดี๋ยว อันนี้มันบ่ลงดอกเนาะ
ค้ำไปเลย ค้ำขาให้สุดก่อน แล้วเราค่อยติด เธอคือบ่ดึงขาขึ้นให้สุดก่อน เออ มันจะได้ตึง มันจะได้กะถืก
งามเลย อันนี้มีไฟแมน
แม่นบ่
แต่ว่าเสียทีอันนี้มันบ่มีไอ้แนวมัด มันบ่มีตัวมัด
บ่มีตัวมัด
ตัวนี้พี่บ่ได้
ตัวนี้
ตัวนี้พี่บ่ได้
เลิกเรียน
ไม่ได้ ไอ้เชี่ยตาเหลือเยอะๆก่อนเหรอ เดี๋ยว ออกก่อน ออกก่อน เชื่อตาเหลือเยอะๆก่อนเหรอ
มีตัวมัดเนาะ
ที่เกียนบ่มีตัวมัด
ลองเอาขึ้นสุขาดูบ่
โอเค เอาขึ้นแค่สองอันก็พอ
โอ้ ติดสายไฟ ติดสายไฟเลย ติดสายไฟก็ต้องเอาขึ้น
อันเดียว
แค่สุดที่มันค่ะ
ผ้าใบมันอ่อนเนาะ
ก็มันกันฝน
เอาแค่นี้ก็ได้แล้ว โอเคป่ะ
งามบ่
<laughs> งามดี 7 นาที โอเค
โอเค ปิด